สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ sportmax 100 <laughs> จำชื่อร้านไม่ได้ ดูดิ มาดูแม็กกันอีกแล้ว นะครับ โอ้โห ดูนะที่นี่แม็กเยอะมาก นี่เลยทุกคนสนใจแบบไหนลายไหนนะฮะ มันจะมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะที่นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้น่าจะเป็น แท้ถอด <laughs> แท้ถอดนะอันเนี้ย แท้ถอดของจริง โอ้ยเลนโซ่นี่ก็เฟี้ยว แท้ถอดแท้ถอดนี่ลายนี้สวย ลายนี้สวยนะครับ แล้วก็ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ สมัยก่อนนี่ฮิตมากเลยนะลายนี้ นะครับฮิตมาก โอ้อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย5รูนะ น่าจะประมาณ10น่าจะ20ป่ะอันเนี้ย5รู แล้วก็ตัวนี้เลนโซ่6รูจริงๆตัวนี้เลนโซ่ตัวนี้ผมชอบมากเลย นะครับ นี่ก็ ข้างบนนั้นน่าจะ15 15 15 4รู เนี่ยถ้าแบบขับ Fortuner นะ สมัยก่อนเนี่ยลายเนี้ยเขาฮิตมากเลยแล้วก็รถกระบะ ตอนนี้เขาน่าจะไป ลายคล้ายๆประมาณนี้หมดแล้วลายแบบตัว Y อ่ะ นี่ เพียบเลย เหมือนอยู่ในดงแม็ก ส่วนมือหนึ่งก็ อยู่ในเว็บเลยนะครับ sportmax 100 มือหนึ่งเพียบเลยเหมือนกัน นะเข้าไป search ดูได้นี่ล้อ BM ล้อรถเบนซ์ล้อรถเบนซ์แบบโอ้โหอลังการมาก ดูแบบว่า มัน ดูมีมิติดีมากเลยนะ สวยจัด